มานะครับเรามาสั่นตอกก้านลานนะโดยตอกก้านลานชุดนี้นะครับนะ วันนี้ออกไม้นะครับมาสั่นหนูนะครับมาเทสตอกก้านลานนะครับ ชุดนี้ก็ได้ตัวไปสามตัวติดแล้วนะครับ มาครับมา เทสต่อการลานนะครับธรรมดานะครับชุดนี้นะครับก็โอเคครับหมานแล้วนะครับเห็นไหมครับ ตัวบักเอฟมาเลยนะครับสั่นแป๊บเดียวนะครับ เข้ามาเลยนะครับ สวัสดีครับ ทุกคนมาแล้วนะครับตัวแรกตัวแรกแหกมานะครับ โดยตอกชุดนี้นะครับนี่เห็นไหมครับตัวแรกตัวแรกมาแล้วนะครับเนี่ย ตัวแรกแหกมานะครับมาแล้วมาแล้วนะครับนี่ เข้ามาแบบเนียนๆนะครับ โผล่มาโผล่มาก็จัดไปนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยเนี่ย ได้การแล้วครับได้การแล้วมันแล้วครับโดยตอกอ่าไต้ติวนะครับคู่นี้นะครับจัดไป นะครับมันมันเห็นไหมครับเนี่ย เว้ยใสสวยครับ ตัวแรกแหกมันสำหรับคืนนี้นะครับยาวไปยาวไปครับ มาแล้วครับมาแล้วครับด้วยตอกใต้ติวอีกคู่นี้นะครับใต้ติวนะครับ มาอีกเป็นตัวตัวที่สามแล้วนะครับนี่จัดไปครับ นี่แบบสวยๆมาเนียนๆนะครับจัดไป ด้วยตอกใต้ติวคู่นี้นะครับ เนี่ยนะครับเห็นไหมครับ ลองจุดๆเดี๋ยวนี้ครับจัดไป มาอีกหนึ่งแต้มครับ สวยๆได้ตอกใต้ติวนะครับ ครับโอเค ได้การครับหมานแล้วครับคืนนี้ยาวไปยาวไปครับ เป็นตัวที่สามแล้วนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับจัดไปครับ มาแล้วครับจัดอีกแล้วครับหนึ่งตัวนะครับบักเกือกครับบักเกือกนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับบักเกือกนะครับ จัดไปด้วยตอกใต้ติวคู่นี้นะครับโอ้ยสวยๆครับจัดไป แต้มสวยๆเลยนะครับนี่ครับบักเกือกนะครับตัวนี้ มาแบบเนียนๆนะครับข้ามมาจาก ข้ามคันนามาเลยนะครับเข้าแบบเนียนๆเลยนะครับจัดไป เอ้ย สวยๆตัวที่สี่แล้วครับสำหรับคืนนี้นะครับจัดไปครับ โดยตอกใต้ติวคู่นี้นะครับสวยๆแต้ม บักเอฟครับบักเอฟ เฮ้ยยาวไปยาวไปครับคืนนี้ มาครับมาเทสนะครับเป็นตอกตัวที่ห้านะครับสำหรับคืนนี้นะครับนี่ ด้วยตอกชุดนี้นะครับ ตัวสวยๆเลยนะครับ อันนี้เป็นตอกใหม่นะครับผมเพิ่งทำวันนี้นะครับเข้าวันนี้ก็มาเทสเลยนะครับโอเคนะครับตอกใต้ติวนะครับ สรุปชุดนี้ก็ผ่านอีกนะครับจัดไปครับ เอามันๆครับ ได้ตัวนะครับตัวสวยๆเลยนะครับนี่เห็นไหมครับบักเอฟบักเอฟจัดไป มาครับมา เทสต่อการลานนะครับธรรมดานะครับชุดนี้นะครับก็โอเคครับหมานแล้วนะครับเห็นไหมครับ ตัวบักเอฟมาเลยนะครับสั่นแป๊บเดียวนะครับ เข้ามาเลยนะครับนี่นะครับด้วยตอกก้านลานชุดนี้นะครับ เจิมแล้วนะครับตอกก้านลานธรรมดานะครับคู่นี้นะครับ เอาหมานแล้วนะครับนี่เห็นไหมครับ เอฟเอฟเลยนะครับ จับไปนะครับเมื่อกี้นี่นะครับแป๊บเดียวนะครับมาเลยนะครับ เพิ่งสั่นไม้แรกนะครับก็ได้ตัวเลยนะครับโดยต่อการลันหลังจากที่ยิงไม่ถูกตัวแรกนะครับที่เข้ามาแล้วยิงไม่ถูกนะครับ ย้ายไม้ใหม่นะครับจัดไปตัวสวยๆเลยนะครับโดยต่อการลานธรรมดาคู่นี้นะครับ เอามาแล้วครับ มาอีกแล้วครับพี่น้องตัวที่สองนะครับสำหรับตอกก้านลานคู่นี้นะครับสั่นอีกแป๊บเดียวนะครับก็มาเลยนะครับ เทสตอกก้านลานนะครับผ่านนะครับชุดนี้สองตัวติดนะครับ จัดไปครับแบบสวยๆเลยนะครับสองตัวติดนะครับ โดยตอกก้านลานชุดนี้นะครับ สองตัวติดเลยนะครับสวยๆแต้มสวยๆนะครับมันๆครับคู่นี้มันๆครับตอกก้านลานธรรมดาครับ สุดยอด สุดยอดเลยครับ ตอกก้านลานชุดนี้นะครับ ตัวที่สามนะครับ ตัวที่สามติดนะครับ ต่อกันเลยนะครับ ตัวสามติดนะครับ ตัวนี้ตัวที่สามนะครับสำหรับตอกก้านลานชุดนี้นะครับ โอ้ยหมานจริงๆนะครับ เทสผ่าน เสียงดีมากเลยนะครับหมานด้วยนะครับคู่นี้ครับ เป็นตอกก้านลานธรรมดานะครับ ตัวที่สามนะครับสามตัวติดนะครับหมายนี้ย้ายหมายใหม่นะครับสามตัวติดเลยห่างกัน เปลี่ยนไม้เปลี่ยนไม้ได้ตัวได้ตัวเลยนะครับ จัดไปครับสวยๆ แต้มสวยๆนะครับนี่เห็นไหมครับ สามตัวติดครับโดยตอกก้านลาน ธรรมดาครับคู่นี้